The Provincial Community Development Office of Roi Et motivates community to form groups to establish a silk weaving group and register in One Tambon, One Product program to add more value to products, provide marketing, and resulting employment higher generating income for people in the community. Muang Mai Batik is one group that add value and raise the level of silk by using a combination of batik art and raise the level of northeastern fabrics to the world.
ทำไมบาติกจึงมาอยู่ที่อีสาน ทำไมไม่อยู่ที่ภาคใต้ ผ้าบาติกนะครับเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดจากการเขียนเทียนนะครับลงไปบนผืนผ้า เสร็จแล้วนำมาระบายสีหรือย้อมสีนะครับ แล้วก็เคลือบน้ำยาเพื่อไม่ให้สีมันหลุดล่อนออกนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องไปต้มเพื่อขจัดเส้นเทียนออก มันก็จะเหลือเฉพาะร่องรอยของการเขียนนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของงานบาติกนะครับทำไมบาติกจึงมาอยู่ที่อีสาน ทำไมไม่อยู่ที่ภาคใต้ ด้วยเทคนิคและวิธีการนี้มันจะเหมือนกันทั้งหมด แต่สิ่งที่มันทำให้แตกต่างก็คือ ตัวของศิลปินที่ทำให้งานนั้นแตกต่าง ผมเอาบาติกตัวนี้เนี่ยมาทำลงไปบนผ้าไหม ผมเริ่มทำบาติกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพื้นฐานของตัวเองแล้วเป็นครูศิลปะ ส่วนเรื่องของบาติก ผมไปอบรมเพิ่มเติมนะครับ ก็มีคนสนใจและมีเกิดความต้องการ ปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ได้ ห้า ดาวมาโดยตลอด เพื่อที่จะทำให้ชื่อเสียงของของเราเนี่ยนะครับ เป็นที่รู้จักให้มากยิ่งขึ้น ทำให้เราจะต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ก็จะสังเกตเห็นว่าดีไซน์ตอนนี้จะมีรูปแบบที่แปลกใหม่นะครับ ดูเป็นสากลมากยิ่งขึ้น เรื่องลวดลายและสีสันของเราก็จะปรับเปลี่ยนเรื่องจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เราจะไม่หยุดนิ่ง เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเมืองไม้บาติกนะครับ ที่นี่เราจะใช้ผ้าไหมของชาวบ้านมาเพิ่มมูลค่า ลวดลายของที่นี่ก็จะเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราได้นำเอาศิลปะและวัฒนธรรมของพื้นบ้านของคนอีสานเข้ามาผสมผสานนะครับในงานศิลปะแล้วเอามาถ่ายทอดให้เป็นเกิดเป็นลวดลาย เราจะประยุกต์นะครับ คือพยายามทำสีให้มันอิงธรรมชาติมากที่สุดนะครับ สีเราจึงมีลักษณะเป็นลักษณะเป็นสีในแนว earth tone
Muang Mai Batik is one of One Tambon, One Product program, powered by the Provincial Community Development Office of Roi Et, which using silk from the OTOP Network Group to raise product value and develop products to global market, resulting in the distribution of income to the community, strengthening economy to be more stable.